สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้พาชม ดอกแก้ว ต้นดอกแก้วที่ปลูกในออสเตรเลีย กลิ่นหอมเหมือนกันกับบ้านเราค่ะพี่น้องค่ะ ทุกอย่างเลยเหมือนกันกับบ้านเรา ที่ออสเตรเลียก็นิยม ปลูกดอกแก้วเป็นไม้ประดับ แต่ส่วนมากที่เห็นจะเป็นปลูกเป็นแบบว่าเป็นเขาเขาเรียกว่าเป็น เป็นแบบแนวรั้วเป็นฉากบางตางสิไหมคะ เป็นแลนด์สเคปเป็นสัน ถ้าเป็นอันอันนี้ถ่ายทำที่บ้านบ้านลูกสาวพ่อใหญ่ ต้นนี้ก็น่าจะปลูกนานแล้วความสูงประมาณ โอ้สูงคักพี่น้องคะ สูงประมาณ ห้าถึงหก เมตร กำลังออกดอกเต็มเลยช่วงนี้เป็นฤดูสปริง ไม้ที่ มีดอกก็จะออกดอกช่วงนี้เยอะ เนาะค่ะ เห็นแล้วอ่อนซ่อนไหมคะงามคัก ออกดอกพร้อมกันนี่อู้ย หอมคักด้วยค่ะ ก็ก็คิดเหมือนกันนะคะเพื่อนๆคะว่า ปลูกดอกแก้วเป็นแนวรั้ว อ่าเหมือนเขาปลูกต้นโมกสั่นเนาะค่ะ ที่บ้านเราเมืองไทยก็จะนิยมปลูกต้นโมก เป็นแนวรั้ว ต้นโมกก็หอมคือกันแต่ว่าดอกแก้วต้นดอกแก้วน่ะที่สังเกตใบเขาจะหนาแน่นแล้วก็ เห็นเขาปลูก มันจะเป็นเป็นอ่าเป็นกิ่งเป็นใบตั้งแต่อยู่โคนต้นไหมคะ ถ้าปลูกเป็นแนวรั้วก็ก็อย่างสวยเลยนะคะอย่างงามเลย งามหอมพี่น้องค่ะ เห็นแล้วอดทำคลิปไม่ได้เลยค่ะ ดอกแก้ว เคยปลูกที่บ้านเราที่ที่บ้านที่เมืองไทยก็จะ ปลูกแบบ เมื่อก่อนไม่ไม่ไม่ได้เห็นรูปแบบเนาะ ปลูกเป็นแบบต้นเดียวเป็นไม้ประดับต้นเดียว ปลูกอยู่ใกล้กันกับต้นยี่โถ โดนยี่โถกำจัดเรียบ ทำคลิปมา เป็นเป็นเป็นไอเดีย แต่ว่าทำคลิปบ่อยแล้วนะคะ ไป ไปที่ซิดนีย์เข้าไปเที่ยวซิดนีย์ไปเห็นเขาปลูกในกระถางในกระถางแบบกระถางยาว แต่งหน้าร้าน ปลูกแบบหลายกระถางสินะ แล้วเขาก็ตัดให้ความสูงเสมอกันเนาะ ไม่ว่าจะตัดแต่งยังไง ถึงฤดูออกดอก เขาก็ออกดอกคือเก่าพี่น้องคะ ออกดอกเหมือนเดิม ฮอดยามออกดอกก็ออกดอกเต็มต้นคือเก่าค่ะ สวยงามไหมค่ะ สวยหอม เป็นไม้ประดับอีก ไม้ดอกไม้ประดับอีกอย่างหนึ่งที่ น่าปลูกประดับอย่างยิ่งสำหรับเพื่อนๆที่ชอบไม้ประดับที่มี กลิ่นหอม ให้ความสวยงาม คลิปนี้ก็เจอกันแค่นี้ค่ะ